ตอนนี้10 ขวบแล้วครับ
ค่ะ
อย่างกิจกรรมที่
เออเขินไหมครับลูกเวลามาเจอคนเยอะๆอ่า
ก็ไม่ค่อยนะครับ
สู้กล้องไหมครับทำท่าหล่อสิ
ครับ สู้กล้องครับ
นี่ เขาแบบว่าร้องเพลงเรียนร้องเพลงมา
โชว์ร้องเพลง
โชว์ได้ไหม
For too long For too long
เขาได้พ่อเขามาเรื่องแบบว่าหูดีจังหวะดีแพนเตอร์จะเหมือนพลอย
เออ
แต่พูม่าเนี่ยเขาจะแบบว่ามีความเหมือนพ่อเขาอะอุ้ยไม่ได้ห้ามพูดถึง
เอา
อุ้ยทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนางแบบว่าทักมา <laughs> เอาแต่จริงๆพูม่าเขานิสัยเหมือนทั้งพ่อเขา
เอา
อืม
ค่ะเขาจะแบบเป็นคน charming หน่อยใช่แต่นี่เขาจะเป็นคนแบบว่านิ่งธรรมดาไม่มี
อืม
charm
ผ่านไปแป๊บๆก็โตเป็นหนุ่มซะแล้วนะคะสำหรับน้องแพนเตอร์ ลูกชายสุดหล่อของหนุ่มปีเตอร์ครอปล่าสุดก็ได้ควงคุณแม่ออกงาน พร้อมโชว์ความสามารถรอบด้านทำเอาคนเป็นแม่อย่างสาวพลอยปลื้มใจสุดๆ ยิ้มไม่หุบเลยล่ะค่ะ
มาอีกทีลูกโตเป็นหนุ่มเลยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะหายกันไปนาน
จริง
ใช่ค่ะก็นี่ตอนนี้แพนเตอร์อายุเท่าไหร่แล้วลูก
ตอนนี้10 ขวบแล้วครับ
ค่ะ
อุ้ยโตเป็นหนุ่มแล
ใช้
ว
ใช่แบบฉายแววความหล่อเยอะเลยนะ
่ ใช่ค่ะอีกนิดนึงเดินกับแม่เราก็เหมือนเพื่อนกัน
ใช่ครับเลย
นี่
นะใช่ไหม
เออ
แล้วเป็นไงบ้างตอนนี้ก็คือ ลูกลูกลูกๆพร้อมทำงานแล้ว
ลูก
เอาจริงๆพลอยรู้สึกว่ามันเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างช่วงเป็นวัยรุ่นกับช่วงเด็กมากกว่าค่ะก็จริงๆอยากให้เขาแบบว่า
เออ
enjoy activity ในความเป็นเด็กของเขาแล้วก็จะได้แบบว่าเออทำอะไรที่อยากทำได้เต็มที่อะไรอย่าง
เออ
เออ
เงี้ยค่ะ
แพนเตอร์อยากทำอะไรบ้างเนี่ย
แล้วเรื่อง แพนเตอร์อยากทำอะไรบ้างอะอะไรที่ชอบทำ
ทำกับข้าว
ทำ
ตอนนี้
เยอะ
กับข้าว
ทำอะไรบ้าง
cooking อะไรอีกครับ
ชอบกินข้าวครับ
ๆชอบกิน
เออ
แล้วเมื่อ
ตอน
กี้ทำอะไรว่ายน้ำ
ว่ายน
ทำอะไรนะ
ครับ
เล่น้บาส
ำ
ว่ายน้ำเล่นบาส
ว่ายน้ำ ชุดบาร์แล้วทำอาหารด้วย
ครับ
ทำอาหารด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ร้องเพลงเล่นดนตรีเต้นเคป๊อป
ตี
ตี
ตีกลอง
ก็
กลองครับ
แล้วก็เต้น
ร้องเพลง
ครับ
อุ้ย
มีอะไรที่ไม่ทำบ้างเนี่ย
ใช่ มีอะไรที่ไม่ทำบ้าง ตอนนี้อยากให้มีรายการแบบว่ากินด้วยเพราะเขา
เป็นไง
เออ
บอกว่าแบบเขาเก่งด้านการกินมากอยากแข่งกินวิบาก
เออ
สู้ตายสู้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 
ทุกตายเรื่องกิน
ชอบมากคุณพี่แบบว่าคือทานข้าวเย็นเสร็จยังไม่ทันจะแบบว่าครึ่งชั่วโมงคือจะต้องขอกินอะไรต่อเป็นขนมเป็นแบบว่าเป็นนมเป็นผลไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ยจะต้องมีของว่างต่อทานทุก3 ชั่วโมง
เออ เออเดี๋ยว อืม
นะดู
เด็กกำลังโตจริง
ใช่ใช่เขาน่าจะตัวใหญ่มากค่ะเพราะว่า <laughs> เขานอนเยอะเขาทานเยอะออกกำลังกายเยอะ
แต่ดูกล้า
ๆเออ
ค่ะ
แสดงออกมากพี่พลอย
พลอยว่าเขาโตมากับการที่แบบว่าเราได้ออกสื่อได้แบบว่าถ่ายละครเจอคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเหมือนแบบว่าเป็นตัวของตัวเองแล้วเวลาเขาทำอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยเคอะเขิน
อ่า อ่
เออพัตเตอร์เขิ
อย่างกิจกรรม
า
นไหมครับลูกเวลามาเจอคนเยอะ
ที่
ก็ไม่ค่อยนะครับ
ๆอ่าสุดยอดมันมั่นใจ
นี่
ค่ะ
เนอะ
ครับ
สู้
อันนี้
มั่นใจ
กล้องได้ใช่ไหม
สู้กล้องได้
สู้กล้องไหมครับทำท่าหล่อสิ
ครับ สู้กล้องครับ
เออ
นี่
กิจกรรมที่ทำมาชอบอันไหนที่สุดตอนนี้
ตีกลองครับ
เพราะอะไรอ่ะ
ตี
เออเพราะอะไรจ๊ะ
ตีกลองกับกินครับ
กลอง ไปกิน
เอออยากเป็นนักร้องเหรอหรือแบบอยากเป็นนัก
เออ
อืม
ดนตรี
จริงๆแล้วถ้าได้ครับอยากเป็นนักตีกลองครับ
มองด้านนู้น
เออ
ครับ
มองด้านนู้น
ร้องเพลงได้ไหมครับร้องเพลงได้ไหม
ร้องเพลงได้ไหม
ก็ร้องเพลงได้อยู่นะครับ
โชว์เลยโชว์ร้องเพลง
เออโชว์ได้ไหม
For too long and you make me feel like
อ๋อ
I've been locked out of heaven for too long
เออ
for too long
เออ
เขามีจังหวะในหัวใจอยู่นะ
เออ
ดูเอ๊ะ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 
เออ เออ
<laughs> อ่ะก็พร้อมนะพร้อมเข้าวงการนะเอา
ใช่ใช่
เออพร้อมอยู่น
ดี
จริงก็เขาแบบว่าร้องเพลงเรียนร้องเพลง
ะ
ๆอืม
มาเรียนเต้นค่ะแล้วก็แบบว่าเคยเล่นละครมาด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ก็โอเค ใช่แต่เขาก็ยัง enjoy แบบว่าการเป็นเด็กของเขาอยู่ใช่
อืม
ถ้าน้องอยากเข้าวงการผลักดันไหมคะพี่บอย
ค่ะ
ฮะ
ก็
ฮะ <laughs> ทำไมอ่ะ
ฮะ
เวลามีงานเข้ามาจะถามเขาก่อนค่ะว่าเขาอยากทำหรือเปล่า
อืมอยาก
อืม
เพราะว่าพลอยเชื่อว่าสมัยเนี้ยมันไม่ใช่แบบว่าการที่แบบว่าดัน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 อย่างเดียวโดยที่ลูกเขาแบบว่า
อืม
เอาจริงๆเขาไม่อยากเขาเป็นคนชอบอ่านหนังสือเขาอยู่บ้านเขาชอบความสงบเขาชอบแบบว่าเดินไปหยิบหนังสือมานั่งอ่านอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเผื่อว่าให้เขาต้องไปทำอะไรเยอะๆอาจจะไม่ได้อิน
อืม อืม ทำภาพประกอบก่อน
อืม
มาก
เออ
อ่า
<laughs> ใช
ชอบไหมแพ่นเตอร์ชอบไหมชอบเล่นละครไหม
แล้วอย่างตอนนี้พี่บอยแบบอ่ะ ชอบเล่นละครไหมอยากเล่นไหม
เออ
ผมว่ามันก็สนุกนะครับสนุกแล้วก็เหนื่อยในเวลา
อืม
เออ
เดียวกัน
เออแล้ว
เออ
ครับ
ชอบไหม
ชอบไหม
แล้วอยากทำไหม
ก็ ผมว่าก็สนุกอยู่นะครับโอเค
ชอบไหมครับอยากทำอยากถ่ายละคร
อยากทำไหมอยาก
อยากทำไหม
อีกไหมครับ
ลองไหม
หรือว่ายังไม่อยากทำ
ก็
เอาบอกไปเลยจะได้มีงานอะ
ปานกลางระหว่างตรงนั้นนะครับคือโอเค
เออ
เออ
ก็ได้นะครับ
โอเคเออ
ค่ะ
ก็ได้นะค
โอเค
แข็ง
ะ
ครับ
มากเลย
คนนี้เขาตีบทแตกอยู่ค่ะแบบว่ามีร้องไห้ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบน้ำตาสั่งได้
อุ้ย
แล้วเสร็จเขาได้แสดงละครที่บ้านกับเราบ้างไหมคะ
เออแต่ บางทีก็กลัวอยู่ <laughs> เอาจริงๆบางทีเราก็แบบว่าเห็นเขาเล่นละครมาดีมากเวลาแบบว่ามีดุมีอะไรยังไงกันก็แบบว่าเฮ้ยเล่นละครหรือเปล่า
เล่นละครอยู่หรือเปล่า
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เรารู้จักแบบว่าลักษณะเขาดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็พอดูออกบางอย่างบอกไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น <laughs> ยังไม่ต้อง acting นะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แม่ดูออกนะแพนเตอร์
อย่างตอนนี้พี่พลอยก็แบบกลับไปบินด้วยแบบมีเวลาดูแลน้องๆยังไงหรือ
<laughs> รู้
เออ
ช่วงที่เราไปบินน้องๆอยู่ยังไง
ค่ะ ก็ทีมเดิมเลยค่ะพี่เลี้ยงมี
อืม
คุณแม่พลอยแล้วก็มีแบบว่าครอบครัวที่แบบว่าแวะเวียนเข้ามาตลอดก็เลยเหมือนตั้งแต่ทีมตั้งแต่ลูกเกาะตั้งแต่ลูกเกิดอะค่ะ
อืม อ่า
ก็เลยเป็นแบบว่าอะไรที่เราไว้ใจแล้ว
อืม
เออ
ก็เราก็ทำแบบเดิมๆคือไปโรงเรียนดูแลทานข้าวมีไปเรียนพิเศษอะไรยังไงแล้วก็แบบว่าเจอ แบบว่าเจอนัดเจอญาติอะไรอย่างเงี้ยทำ
อ่า
activity เยอะๆก็เต็มไปหมดแล้วค่ะชีวิตจันทร์ถึงอาทิตย์คือแน่น
อืม
เออ
เวลาแม่
เวลาแม่ไป
ค่ะ
ไม่อยู่เหงาไหม
ทำงาน เออ
เวลาแม่ไปทำงานไปบิน
ก็เหงา
เหงาไหม
เหงาไหม
นิดนึงครับ
แล้วสนไหมเวลาแม่ไม่อยู่อะสนไหม
เออ เป็นเด็กดีไหม
อันนั้นก็ เหมือนเดิมเลยครับ
<laughs> เหมือนเดิมคือ
คือที่บ้านมีกล้องวงจรปิด
ซนอยู่แล้ว
อ๋อ
อ่ะคุณแม่อยู่ลอนดอน
เออ
เปิดกล้องวงจรปิดดูลูกไม่เอาไม่เอาไหนเราคุยกันแล้วไงว่าเล่นเกมห้ามเกิน1
โอ้
ชั่วโมงใช่ไหมปิดเดี๋ยวนี้เลยครับ
อ๋อ
เออ
เพราะฉะนั้นจะไม่มีทางแบบว่าห่างลูกเลยเราจะเปิดกล้องวงจรปิดมาแล้วก็ส่งกระแสเสียงมาใช่ลูกก็จะแบบ เอาอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
เสียง เสียงสวรรค์
ใช่
ตกใจ
เสียงสวรรค์จิก
เออ
ทำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็มีกล้องวงจรปิดตามห้อง
เบล
ครับ
ต่างๆเขาอยู่ตรงไหนเราก็จะแบบว่า
สั่งงานด้วยเสียง
มันก็
สามารถมอนิเตอร์ได้
ตกใจ
มันก็ทำให้เราสบายใจขึ้นด้วยใช่
เป็นระบบสั่งงานด้วยเสียง
ครับ
ไหมคือมันเนี่ย
สบายใจด้วยค่ะแต่ว่า
พูดถึงใจแล้วมันจะทำให้หัวใจวายอะครับ
มันไหน
ยังไงเล่าเล่า
รีวิวเวลาแม่ส่งเสียงมาแม่เสียงแบบไหน
เปิดเผยความในใจไปแพนเตอร์
ครับคือสมมติว่าเรากำลังนั่งอ่านหนังสือเงียบๆอยู่ใช่ไหมครับเสียงมันมาเฮ้ยผมโอ้ ตกใจหนังสือลอยเลยครับ
เสียงแม่เป็นยังไงเวลาแม่เรียกเข้ามาเป็นยังไง
เสียงแม่เป็นไงเวลาแม่เรียก
มันเสียงเหมือนนะครับมันเสียงติด
ยกตัวอย่างยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
แบบ แม่เนอะเออ
เออ
มันเสียงมันจะติดขัดนิดนึงครับ
เพราะว่าสัญญาณมันไม่ค่อยดีค่ะแต่ว่าบางทีเราก็จะบอกว่าปกติจะไม่ค่อยว่าแพนเตอร์จะเป็น
ครับ
อืม
ไอตัวเล็กมากกว่าที่เขาจะแสบเขาก็จะแบบว่าพูม่าไม่อมพูม่ากินข้าวเดี๋ยวนี้นี่มามีจับเวลาดู 20 นาทีแล้วนะยังไม่ถึงครึ่งจานเลยนะ
ตัวเล็กมาก โอ้โห แบบนี้เลยไหม
แบบนี้
แบบนี้เลยไหม
เป๊ะเลยครับ
เป๊ะเลยครับ
อะไรอย่างนี้แพนเตอร์ดูแลน้องได้ไหมครับเวลาคุณแม่ไม่อยู่
ใช่
อ๋อทนไม่ไหวแล้วครับ
เอา
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะลูก
น้องโซนน้องดื้อ
เพราะว่าชอบแกล้งครับ
อ๋อ
ใครแกล้งใครครับ
อ๋อ
ใครแกล้งใคร
ปูมาแกล้งแพนเตอร์เหรอ
อ๋อตรงกันข้ามครับ
อ๋อ
แล้วก็อีกตรงกันข้ามกันอีกแล้วก็ตรงกันข้ามกันอีกคือมันเอาคืนกันไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ อ๋
อ๋อเล่น
อ่า
อ
กัน
ไม่มีใครยอม
แม่
ใช
ใคร
พี่
่ใช่
ไม่มีใครยอมใครครับชีวิตนี้เรายอมใครไม่ได้
น้อง
โอ้โห
ยอมได้แค่ตัวเอง
แต่ตัวเล็กเอาจริงๆแสบกว่าแ
เออ
เออ
พนเตอร์เขาจะเป็นสายนิ่งๆแต่ว่าถ้าเผื่อว่าน้องมาแกล้งหนักๆหน่อยบางทีก็ต้องบอกว่าต้องสะกิดเขาเอาคืนเลยเอาคืนเลยคือบางทีแบบเขาจะนิ่งจนแบบว่าเขาหงุดหงิด
อืม เออ
นั่นไง
เองอ่ะก็เลยต้องบอกว่าแพนเตอร์ต้องแวกใส่บางทีนะเพราะว่าไม่งั้นน่ะน้องก็จะแบบว่าเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็แบบว่าทำไปเรื่อยๆและนี่เขาก็เป็นคนแบบว่าไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยืค่ะแต่ตัวเล็กคือแบบว่าแสบมาก
เออ อ ม
เออเออ
อืม
เขา
แหม
ค่ะ
ได้ใครมากกว่ากัน
อืม
พอโตมา
เอาจริงๆแพนเตอร์จะเหมือนพลอย
เออ
แต่พูม่าเนี่ยเขาจะแบบว่ามีความเหมือนพ่อเขาอะเ
เหมือนพวกเขา
อืม
ขาเป็นคนแบบว่าเหมือนอุ้ยไม่ได้ห้ามพูดถึง
เอา
อุ้ยทำไมอ่ะ
เดี๋ยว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 นางแบบว่าทักมา <laughs> ใช่ใช่แต่ว่า
เอา เอาพูดถึงไม่ได้เดี๋ยวทักมาเลย
ใช่เอาแต่จริงๆพูม่าเขานิสัยเหมือนทางพ่อเขา
อืม
อืม
ค่ะเขาจะแบบเป็นคน charming หน่อย
อ่า
อ่า
ใช่แต่นี่เขาจะเป็นคนแบบว่านิ่งธรรมดา
อืม
อืม
ไม่มี charm
แต่คนนี้เป็นนักดนตรีเหมือนคุณพ่อได้ไหม
เออ
<laughs> ได้เออเขาได้พ่อเขามาเรื่องแบบว่าหูดีจังหวะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ไหม อืม เออเอ้ยดูดูดู
นี
พ่อสอนร้องเพลงหรือสอนเล่นดนตรีไหมครับ
่
ก็ ผมสอนตัวเองได้นะครับ
เว้ย
อ่าคนนี้เขาด้านดนตรีดีค่ะ
<laughs>
เออแล้วเรียน
ใช่
เออ
แต่ล่าสุดเรียนเต้นเนาะ
ใช่เขาเต้นเก่งเหมือนกัน
เต้นกลางสยาม
โอ้
นะ
โหโอ้โหโอ้
อ๋อนี่ไงนี่ไง
แพนเตอร์เก่งเต้นกลางสยามใช่ไหมครับ
โห เต้นเพลงอะไรนะวันนั้นอ่ะ
อืม <laughs> สิ
เพลงเกาหลีอ่ะ
จำไม่ได้แล้ว
เป็น T-Pop
เต้นหลายเพลงมาก
เรื่องมันเป็นสามเพลงรวมกันนะครับ
อ๋อเป็น mix ม
อ่า
มันเป็นจุ๊บจุ๊บจุ๊บตัดมา
า
แหม่
แต่ละส่วนเสร็จแล้วมา
เออ
<laughs> รวมกันนะครับ
น่ารักจริง
ใช่
อ่ะหลังจากน้องโตกว่านี้มีแผนให้น้องไปเรียนเมืองนอกอะไรบ้างไหมเอ่ย
enjoy ตอนแรกเราวางแผนกันเอาไว้จะให้ไปเรียนเดนมาร์กค่ะเพราะว่าเขามีสัญชาติอยู่
ค่ะ
อ๋อ
ใช่แต่ว่า
นะ
อันนี้ดีใจ
คือ
อยาก
หรือตกใจหรือ
ดีใจ
ไปหรือเปล่า
อะไรไง
ตกใจ
ตอนนี้ต้องดูว่าแบบว่าความสามารถทางภาษาเดนมาร์กคือจะไปได้ไกลแค่ไหนเพราะว่าทางสถานทูตอะพลอยคุยมาเขาบอกว่าถ้าจะไปต้องไปตอนช่วงมต้น
ไม่อยากไป
อ๋อ
ถ้าเผื่อไปตอนมปลายไม่ใช่ว่าเขาจะตามเพื่อนเรียนไม่ทันนะคะแต่ว่าเขาจะหาเพื่อนไม่ได้ ประมาณนี้ก็เลยต้องแบบว่ามานั่งดู
แล้วอยาก เขาอยากไป
อยากไปไหมครับแพนเตอร์อยากไปไหม
อยากไปไหม อยากไปเรียนเดนมาร์ก
ผมว่ามันก็น่าจะเย็นสบายนะครับ
<laughs> อากาศดีกว่า
อยากไปไหมอยาก
ไปแล้วแบบ
ที่นี่
ไปอยู่เดนมาร์กไหม
แม่ไม่ได้ไปด้วยนะต้องไปอยู่เองนะ
ดูแลตัวเองนะครับลูก
ไหวไหม
ผมว่า ก็ต้องลองดูก่อนนะครับ
เออ
ใช่แต่ว่าเขาโอเคอะค่ะเขาเป็นคนที่แบบว่ารักความก้าวหน้าคนนี้เขาแบบถ้าเผื่อเราบอกเขาว่าแพนเตอร์ไปที่นู่นโอกาสชีวิตดีนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่า consider เขาจะไปนั่งคิดดูว่าเออเขาโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอบอกให้เขาแบบอ่ะเดี๋ยวเราไปเรียนภาษาเดนมาร์กกันเขาจะอ่ะโอเคถือว่าเป็นการเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือจะไปคู่เลยหรือว่าเอาแค่ไปคนเดียวลองก่อน
ก็จริงๆอยากให้ไปคู่แต่ว่าไอ้ตัวเล็กก็ไม่ยอมค่ะ
โอยา
อืม
ตัวเล็กติดพี่เลี้ยงไม่ได้ติดแม่
ติดแม่ อืม อ่
ค่ะใช
โอเค
าอ่ะ
่
ต้องบอกว่าโตมาอย่างดีจริงๆเลยนะคะสำหรับน้องแพนเตอร์ ทั้งความสามารถและหน้าตาถอดแบบคุณพ่อคุณแม่มาเป๊ะ DNA ศิลปินจริงๆค่ะ